ให้คะแนนเต็ม10ตาให้จักคะแนนครับ
ให้ร้อยพุ่นแล้วมันดี
ให้ 100ปัจจุบันพี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีจักโตเลยนี่
บ่มีเลย คันปกติแล้วตาก็ทำความสะอาดหมูมือละจักครั้งครับ
มือละครั้งกันแล้วล้างแล้วก็
มือละหนึ่งครั้งนี่
ปล่อยเลย
ตาก็เฮ็ดค่อยไปทางพุ่นมันก็สิไหลลงพุ่นเลย
ปล่อยมันก็ไหลพุ่นแล้ว
นี่โอ้แมลงวันบ่มีพี่น้องครับนี่
บ่มีเลย
การันตีให้แล้ว
ตั้งแต่ก่อนนี่ก็หายาก็บ่มีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาแต่น้ำหมักเจ้าของหมักไว้นี่เทหด มันก็เซาเหม็นอีหลีแต่เซาเหม็นบ่โดนบาดนี้มันก็หมูเป็นตุ่มเขาก็ต้องหายามารักษาหมูอีก
ครับ แต่ว่าเศร้าบ่ตาหมูนั่นเป็นตุ้มแล้วนั่น
เขาก็ยารักษาก็เซา
เศร้าอยู่แต่ว่ามันมีปัญหาตามมา
มีปัญหา
ตาแบนหัวเสียจุลินทรีย์ Micro-Blaze ตาใส่มาโดนไป
ใส่มาได้ปีกว่าแล้วครับ
ตาว่าเป็นจังไดครับหลังจากที่ใส่แล้วครับ
ก็ว่าดีครับมันเศร้าเหม็นเศร้ามีกินไหมครับ ตั้งแต่ก่อนนี่มันกินแห้ง
เป็นจังไดตาว่าให้พี่น้องฟังนำเนี่ย
ก็ทั้งกินทั้งแมงวันแหล้วแมงวันก็หลาย
ครับ
กินก็แห้งมันขี่มันเหม็นเขาก็โศกลงน้ำเหมือนก็เหม็นคือเก่าล้างไปก็เหม็นคือเก่าเลยได้ซื้อไอ้จุลินทรีย์มาครับ
ประทับใจว่าตาใส่ที่แรกๆ
ครับ ครับประทับใจอยู่ว่าเศร้าเหม็นเศร้ามีกลิ่นปัจจุบันก็ได้ใส่คือเก่าอยู่ครับ
ปัจจุบันนี้ 1 ขวด 1 ลิตร 1 ปีกว่าแล้ว
ครับ
พี่น้องอาจจะว่าเสียว่าทางตานี่ใส่จริงบ่ครับ
นี่ละจุลินทรีย์นี่ครับผมใส่มาก่อนนี่เหลืออยู่บ่พอเครื่องต่ำ
ครับ ซื้อจักบาทก็ตา
ผมใส่ ขวดนี่1,200ครับ
1,200 บาท
ครับ 1,200 บาท
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้อยู่ปีกว่าแล้วยังว่าท่านเบิดอยู่ <laughs> คือติเหลืออยู่ซ้ำนี่อยู่เครื่องกลัวแล้วล่ะ
เหมือนพ่อเครื่องขวดไปตา โอ้ใส่หลายบ่ตาแต่ละรอบ
แต่ละรอบนี่เขาให้ฝาหนึ่งนี่20 ลิตร
ครับ
ใช้น้ำ20 ลิตรเนี่ย
ครับ
ต่อหนึ่งฝา
ขันบ่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze กับได้ใส่นี่ตาเรียกอันไหนเอาสำหรับผู้อยู่ข้างๆคอกหมูครับตา
คันแม่นได้ใส่จุลินทรีย์นี่มันสิเศร้าเหม็นกะคันว่าได้ใส่นี่ก็เกรงใจเขานะเกรงใจพี่น้อง
โอ
เพ้ราะว่าพี่น้องก็จมว่าเหม็นอยู่
ครับ จม
<laughs> แต่เขาว่ากล้าเอาแห้ง
ขันบ่ใส่นี่สิจม ครับว่าก็บ่แห้ง
<laughs>
ผู้เป็นเจ้าของนี่ก็ต้องผู้เป็นเจ้าของหมูนี่ยังตานี่
ต้องหา นั่นละต้อง
ต้องหาวิธี
หาวิธีให้เศร้าเหม็น
บัดนี้ย่ามตาสีดพ่นนี่ตาสีดในคอกหมูหรือว่าสีดตรงขางบริเวณคอกหมู
ฉีด เบิดเลย น้ำหมูน้ำหยังก็ฉีดไปเบิด
สีดได้
ได้บ่หมูบ่เป็นหยังใส่มาตลอดแล้ว
ครับทุกมือนี่กะแมงวันกะบ่มี
บ่มีเลยแมงวันบ่มีกินก็บ่มี
กินกะบ่มี สีสิมีกินแหน่ตากับไปจอดใจกะหายไป
เอาใส่ หาย
เอาตาสิเฮ็ดจังไหนไปเบิ่งน้ำตาครับ
เดี๋ยว มา
ผู้ใส่จริงนะครับมาเป็นปีแล้ว
<laughs> แม่น แต่ว่าถือว่าแพงเนี่ยเขาก็มันก็คุ้มค่า
คุ้มค่า
เพราะว่าเขาใส่น้อย
บ่ใส่หลาย
บ่ได้ใส่หลาย
ใส่กะมีกินกะใส่
พอมีกินก็ใส่คันบ่มีกินเขาก็บ่ใส่
ครับ
ใส่เที่ยนึงก็อยู่ได้2-3มื้อ
ครับ ให้คะแนนเต็ม10ตาให้จักคะแนนครับ
ให้100พุ่นแล้วมันดี
ให้ 100
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร